อันนี้โรงละครนะคะทุกคน โรงละครกอนมานะ รถจอดติดไฟแดงนะคะ รถไฟเราขี่รถไฟเล็กชมเมืองนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ติดไฟแดงอยู่นะคะ เราก็หยุดค้างตึงไว้ตรงโรงละครก่อนนะคะ เห็นหน้ากากนะคะทุกคน โรงละครนะคะ อุ้ย กลับขึ้นมา กลับขึ้น ดูหน้าพี่นีนะคะ เพราะเราอยู่สี่ฤดูเลยนะคะทุกคน ทั้งพายุ ทั้งฝน ทั้งหนาว ทั้งร้อนนะคะทุกคน ปรับตัวยากมาก อันนี้เรามาขี่รถไฟเดินที่กอนมาพี่นีก็ไม่กล้าที่ว่า ยังไม่กล้า เอ้ยไม่ใช่ไม่กล้า ไม่เอาเสื้อหนาวตัวใหญ่มานะเพราะว่ามันเกะกะ ก็ไปตามภาษาของเรานะทุกคน เมื่อกี้เจอกลุ่มนักท่องเที่ยวไทยนะเป็นกลุ่มเลยนะ ก็ ดีใจ เห็นนักท่องเที่ยว กลุ่มแรก ไฟแดงเยอะมากค่ะทุกคน ติดไฟแดงเยอะมาก ฝนก็จะตกโปรยๆโปรยๆ ตั้งตัวตั้งท่าเลยนะคะ ชมเมือง สองฝั่งทางก็จะเป็นที่ช้อปปิ้งนะคะทุกคน คนที่นี่ก็จะแต่งตัวกันดีมากนะคะ ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเราจะ นั่งชมเมืองนะคะ รถไฟชมเมืองนะคะทุกคน เมืองกอนมานะ กอนมา ว้าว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  อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนไทยนะคะ ดูหน้าไม่ออก
Et où? Comment? Ah ouais, là, ici, là.
แหล่งช้อปปิ้งเยอะมากนะคะทุกคน เสื้อผ้าสวยๆ หนทางก็อีลกคกเค็กอีเล็กแคกคก <laughs> โอ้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  เดี๋ยวเรา สั่นสะเทือนนะคะสั่นสะเทือนนะคะรถเรา รถรางเรานะคะ สั่นสะเทือน <laughs>